สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาชื่นกลิ่น นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอม วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านเข้าสู่การรายงาน การดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยเทคนิคป่าพยอม สังกัดคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจังหวัดพัทลุงค่ะ โดยความร่วมมือจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งวิทยาลัยของเราได้ส่งผลงานเข้าประกวดประเภทที่ 1 การดำเนินงานภายในวิทยาลัยดีเด่น รูปแบบแปลงสาธิต จะมีทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกัน คือ 1. ด้านการเพาะปลูก 2. ด้านการประมง 3. ด้านการปศุสัตว์ และ 4. ด้านสิ่งแวดล้อม หลังจากนี้ดิฉันจะพาทุกท่านเข้ารับฟังการรายงานการดำเนินงานแปลงสาธิตของวิทยาลัยกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ และมาพบกับกิจกรรมด้านที่ 1 ก็คือ กิจกรรมด้านการเพาะปลูก เป็นการเพาะปลูกพืชผักและพืชสวนครัวในแปลงสาธิต โดยจะแบ่งออกเป็นสัดส่วน สามารถใช้ปลูกพืชผักชนิดต่างๆ ได้ ชนิดของผักที่ปลูกก็จะมีดังนี้ค่ะ ผักสวนครัวอย่างเช่น ผักบุ้ง ผักคะน้า บวบ มะระ พริกชี้ฟ้า และมะเขือเปราะ ไม้ผลบางชนิดอย่างเช่น มะม่วง สวรส กล้วยน้ำว้า พืชสมุนไพรก็จะมีอย่างเช่น ต้นฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน กระชายขาว และหูเสือ ในส่วนของการเพาะปลูกนี้ วิทยาลัยได้ใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ จุลินทรีย์ขยาย สารไล่แมลง การทำปุ๋ยแห้งโบกาชิ เพื่อใช้ในการเร่งการเจริญเติบโต และการปรับปรุงบำรุงดิน และการเลี้ยงแหนแดง เพื่อใช้เป็นปุ๋ยพืชสด และนี่คือองค์ความรู้เพื่อจะให้นักเรียนนักศึกษาได้มาแลกเปลี่ยนความรู้การทำปุ๋ย และการเพาะปลูกพืชผักชนิดต่างๆ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในครอบครัวและชุมชนค่ะ โอเคค่ะ ไปพบกับกิจกรรมด้านที่ 2 กันเลยค่ะ กิจกรรมด้านที่ 2 ก็คือ กิจกรรมด้านการปศุสัตว์จะมีด้วยกัน 2 ชนิดค่ะ ชนิดที่ 1 ก็คือการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์รสไทยจำนวน 20 ตัว โรงเรือนทำด้วยอิฐบล็อกมีขนาด 6x6 เมตร ภายในคอกรองด้วยแกลบดิบ ปูด้วยฟางหนา 1 นิ้ว กระบวนการดำเนินการให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปในระยะแรก และใช้เศษอาหารธรรมชาติ เศษผัก แหนแดง หยวก และใช้หัวเชื้อสดจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ผสมน้ำดื่ม และผสมในอาหารสัตว์ทำให้สัตว์สุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ขับถ่ายออกมาจะมีลักษณะแห้งไม่มีกลิ่นรบกวนค่ะ ชนิดที่ 2 ก็คือ การเลี้ยงเป็ดเทศบาบารี่จำนวน 10 ตัว เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูป ผสมด้วยหยวกกล้วย เศษอาหารจากบ้านเรือน หรือแหนแดง เพื่อประหยัดต้นทุน โดยใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ จุลินทรีย์ขยายนำมาคลุกเคล้ากัน แล้วให้แค่วันละ 2 ครั้ง คือเช้ากับเย็นค่ะ โอเคค่ะ ไปกิจกรรมด้านที่ 3 กันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 3 ก็คือกิจกรรมด้านการประมง จะแบ่งการเลี้ยงสัตว์น้ำออกเป็น 2 ชนิดดังนี้ค่ะ ชนิดที่ 1 ก็คือการเลี้ยงกบในบ่อปูนซีเมนต์ มีพันธุ์กบจำนวน 150 ตัว มีการเตรียมบ่อด้วยการใส่จุลินทรีย์ขยาย เพื่อปรับสภาพน้ำและล้างบ่อทุกวัน พร้อมทั้งใส่จุลินทรีย์ขยาย และให้อาหารเม็ดสลับกับแหนแดง ส่วนชนิดที่ 2 ก็คือการเลี้ยงปลาดุกในบ่อขนาดเล็ก บ่อประมงจะต้องมีขนาด 2 คูณ 4 คูณ 1 เมตร ปูทับด้วยพลาสติก 1 บ่อ การเตรียมบ่อก็คือหว่านด้วยปุ๋ยแห้งโบกาชิ และน้ำจุลินทรีย์ขยาย EM มูลสัตว์อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพื่อบำบัดน้ำเสียในบ่อปลา มีการใช้อาหารสำเร็จรูป และมีการใช้แหนแดงเป็นอาหาร น้ำจากบ่อปลานำไปเลี้ยงแหแดง เพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์ต่อไปค่ะ ไปพบกับกิจกรรมด้านที่ 4 กันเลยค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมด้านที่ 4 การรักษาสิ่งแวดล้อม ใช้จุลินทรีย์เพื่อการบำบัดกลิ่นน้ำเหม็น เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ตามอาคาร แผนกวิชาต่างๆ ใช้บำบัดน้ำเสียในการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เล้าเป็ด คอกไก่ ใช้ดับกลิ่นห้องน้ำ ห้องส้วม โดยนำไปตามอาคาร เรียน ห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย ใช้บำบัดตะกอนในน้ำ ร่องระบายน้ำโรงอาหาร และน้ำหมักเศษอาหาร ใช้นำเอาเศษอาหารมาใช้หมักจากเศษอาหาร เพื่อการเลี้ยงห่าน เลี้ยงปลา หรือหมักเพื่อใช้เป็นปุ๋ยน้ำจากพืชผักและผลไม้ค่ะ วิทยาลัยเทคนิคป่าพยอมได้ดำเนินการบูรณาการความรู้ด้านชีววิถีดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมการบูรณาการความรู้ด้านชีววิถีในกิจการเรียนการสอนในรายวิชา โครงงานหนึ่ง โดยได้จัดทำเครื่องร่อนมูลไส้เดือน และใช้จุลินทรีย์ขยายในกระบวนการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อนำมูลขี้ของไส้เดือนมาใช้ประโยชน์ต่อไป กิจกรรมบูรณาการความรู้ด้านชีววิถี ร่วมกับโครงการจิตอาสาพัฒนาแปลงชีววิถี โดยการขยายผลสู่นักเรียนนักศึกษา ให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายจุลินทรีย์ เป็นแนวทางภายในครัวเรือนค่ะ การขยายสู่ชุมชน ชุมชนบ้านไสอ้อ หมู่บ้านที่ 5 ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง จะมีศูนย์การเรียนรู้โครงการชีววิถีที่บ้านและภายในชุมชน ที่ได้รับจากการขยายผลครบ 4 กิจกรรมด้วยค่ะ ทั้งนี้ วิทยาลัยได้มีการขยายผลนำความรู้ไปใช้บูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน และขยายผลสู่ชุมชน ขยายผลสู่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในด้านต่างๆ สู่ครัวเรือนค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปีการศึกษา 2564 ภายใต้การบริหารงานโดย นายพิมลศิลป์ ทัพนันตกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอม ขอบคุณค่ะ